ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Channel ไปเกมเก่านะครับ วันนี้ก็เรามีการเที่ยวอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็กำลังรอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ มาอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มาเลย วันนี้แผนที่เราจะไปกันก็คือ วัดเขาสิงโตนะครับ จะขึ้นไปบนสกายวอล์กนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รอเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนมันจะมาตอนไหนนะครับ โอเค รอต่อไป ไม่รู้มันมาตอนไหนเหมือนกัน ไป
A few moments later.
โอเคนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ก็มีเพื่อนอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังดู จี พี เอส อยู่นะครับ ตอนนี้ไอ้นกก็เป็นคนขี่นะครับเพื่อน้องประชาชน เหนื่อย <laughs> แล้วบ้านเขาสิงโตนะครับ โอ้ย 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 ต้องเลี้ยวซ้ายเนาะ ถึงบ้านแก้งแล้วนะครับทุกคน โอเค อันนี้วังนาคานะครับ นี่ถึงแล้ว
ไปหาดูว่าง
อ่ะโอ้
อ้าวลุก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 
โอ้โอ้
ตั้ง โอ้สวยมากเลย
โหสวยว่ะ
อุ้ยเป็นเขาปูนเลย
โอ้ยอยากให้ทุกคนมาดูเลยว่ะ ไหนวะ
มีแพ้ด้วยว่ะ
ไหนอะ
นี่ไงวังนาคา
ไหนแพ้วะ อุ้ยมีแพ้ด้วย
สวยอยู่เหมือนกัน
สุดยอดไปเลย
สวยอยู่
เฮ้ย
เขาเขามีมังกรด้วยเหรอ พญานาค
พญานาคพญานาค อืม อันนี้มาถึงแล้วทุกคน โอ้โห
คนขาลุกเลยกู
ล้มไปรถกูไม่เท่าไหร่หรอก นี่ <laughs> รถเขานี่
มัว เป็นห่วงบอกพี่เลย
เป็นไงบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นครับ ดูน้องเอาน้องครับมาดูคนดัง
ฮะ
น้องๆมาดูคนดัง
มาดูคนดัง
ผมรู้ไงน้อง
อ๋อ น้องๆ โอเค
น้องๆ เอฟ ซี ผมเนี่ย
น้องรู้จักช่องพี่เปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวไปเดินดูก่อนละกันว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ รีวิวห้องน้ำหน่อยครับ
เยี่ยเปิดประตูไปเจอเจ้าถิ่นเลยว่ะเพื่อน
เฮ้ย เจ้าถิ่นอะไรวะ
หมา
ไอ้เหี้ย แม่งมีหมาอยู่ในห้องน้ำ
เปิดไปใช่ไหมเปิดไปปุ๊บเปิดไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยขอโทษครับ
<laughs> แม่งมีหมาอยู่ในห้องน้ำ what the fuck โอ้ ไป พร้อมแล้ว พร้อมเดิน ไป ลุย
เราที่ไหนว่างๆพามันมาเปล่า
นี่ไง วังนาคานะครับ อ๋อฮะ นี่คือ ถ้ำใช่ไหม
เออ เอาง่ายๆมันเป็น มันเป็นรอยแตกของเขา
อืม ฮะ
ไปไปไปหัวทวันปีนขึ้นไปดิ
โอ้โห ให้กูปีนยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ไงปีนขึ้นได้อยู่
โอ้โห แล้วดูทุกคน ดูจากนี่ ดูจากนี่วืบขึ้นไป <laughs> อยากรู้จังว่าปลายทางกูอยู่ตรงไหน
พระธาตุอยู่ยอดเขา
<laughs> ปลายทางกูขึ้นไปแล้วแล้วกูได้อะไรบ้างเนี่ย
แล้วมึง อ๋อเหนื่อย
<laughs> ขอบคุณ โอเค
มีทองไหม
ลงเลยใช่ไหมหรือยังไง
ทางนี้ไปทางไปไหนล่ะ
นี่ลงไปถ้ำ
มันก็ไปทำ
นี่คือหนอง
เอาว่ะ
สำรวจถ้ำหน่อยไหม
สำรวจถ้ำก่อนใช่ไหม
อืม
เคยมา
เออเอานี่กุญแจ
เออว่ะลืม ตอนนี้เรากำลังเข้าถ้ำนะครับทุกคน
ระวังไม่กลัว
เอาว่ะ ยังมีไฟอยู่เนาะตอนนี้
ข้างในก็มี
อืม กล้องกูจะเห็นปะเนี่ย
เออโอ้ โอ้เปิดแฟลชโทรศัพท์เพื่อน
แฟลชโทรศัพท์ ใจเย็นใจเย็น
ไว้โชว์ skill กิ้งลงบันได
โอ้โห ลงยาก
ไอ้เหี้ยทำไมตรงนี้สูงจังวะ
อืม โอเค โอ้มีถ้ำ โอ้ยลื่น
เพื่อนสายไปตรงนั้นหน่อยว่ามีอะไรบ้างอ๋อทางตัน
ทางตันทางตัน
เพื่อนลงว่ายน้ำไปทางนู้น
โอ้ มีบ่อ มีบ่อน้ำนะครับทุกคน เอาเราต้องมุด ลำบากลำบนมากอืม
ความลำบากเราต้อง
โอ้ยหัวเกือบแตก
เอ้าไม่แตกหรอเพื่อน
ไม่เกือบ
โอ้นี่แหละ
เอา extreme ไง extreme เอาว่ะ จังหวะนี้ว่ะ เราต้องส่องไฟดูทางนะตอนนี้ แต่ภาพมาที่ตัวเองนะ ตอนนี้คือ
เนี่ยเพื่อนนี่เพื่อนนี่
แต่ภาพมาที่ตัวเองแล้วแบบ
เนี่ยคือน้ำมนต์
ฮะ
มันมีน้ำมนต์เนี่ย
น้ำอะไรวะ
ครับไปดูน้ำมนต์ปะ
คืออะไรอ่ะ
ดูดิ
ไหนเรา ปึ๊บโอ้ย อุ้ยมีน้ำย้อยด้วย มีน้ำย้อยด้วยทุกคน
เออแล้วทางนั้นคือทางอะไร
ทางตัน
ทางไหนนะ
นี่มาดูน้ำมนต์
น้ำมนต์
ดูที่เสีย
เอา
ดูน้
อือหือ
น้ำที่ไหล
อืม
ำเนี่ยถ้ามีขวดแต่ก่อนมีขวดมีกล่อง สุดไปดิ
อืม
ไป ไปต่อ
ไป ไปกันต่อ ใครจะมามุดถ้ำใครจะมาเข้าถ้ำนะครับ แนะนำเลยว่าให้เอาไฟฉายมาด้วยนะ เพราะว่าไฟโทรศัพท์อย่างเดียวมันน่าจะไม่พอนะทุกคน
ต้องไหว้สิ ไหว้ไหม ไหว้ดิ มาสิ
ต้องถอดรองเท้าปะ ถอดไหนก็ได้ ฮะ อ๋อ มีอะไรให้ท่องไหม มีแต่คาถา
ขึ้นเนี่ยขึ้นบนท้องฟ้าแต่ถ้าขึ้นเนี่ยเรา
เอ๊ะ ไหน คือทางอะไร
ใช่
มันคือทางขึ้นไปข้างบน
นี่ทางนี่ทางตัน
เอ้า ไอ้นกมึงอยู่นี่ ฮ่ามึง กูขึ้นไปข้างบนแล้วมึง
กูขึ้นทางนี้
ไหน โอ้โห
กูเดินมาเอ้าเจอพอดีเลย
อ๋อ เอ้ามันก็เป็นทางเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ก็ทางเดียวกันไง
เออ
ขึ้นหนีเพื่อน
อันนั้นดู extreme เกินไป ไป ขึ้นไปกัน โอ้โหแม่
กูกำลังจะไปจ้าเองมึงจะไปหลอกเพื่อน
วิชา free running แล้วกู free running อือหือ โอ้โห
เรามันจะขึ้นไปทางนี้ดีเพื่อน
โอ้
ใกล้สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ขอดูทางนี้หน่อย โอ้ มันปีนขึ้นตรงนี้นะครับทุกคน ปีนขึ้นมานี่ แล้วมันก็
อันนี้ขึ้นไป ข้างนอกได้อีกเลย
ไหนวะ
เราจะขึ้นไปไหมล่ะ
ไหนวะ เออวะมันขึ้นไปได้จริงๆ ไป ไปต่อ ไปต่อ มันมีคนเล็งหินด้วย มีคนเล็งหินนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ อยากเลี้ยงนะ <laughs> ไม่ได้อยากสร้างอารยธรรมอะไรขนาดนั้น ดู
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวหินเขาล้ม กูจัดไปแล้วชุดหนึ่ง
ก็มีคนสร้างอารยธรรมทั้งหลายแหละนะครับ ผมก็ ไม่ว่าเขานะ ก็คือมันก็ดีแหละ ดีต่อใจเขาก็โอเค อะไรก็โอเคนะครับ โอ้ มีทางลงที่แบบสุดยอดไหม
โดดลงเพื่อน
โดดลงเลยเหรอ
เออมันที่ไฟน่ะ
โอ้ใจเย็น แล้วโอ้โหหัวเกือบแตก ใครขึ้นมาก็ <coughs> ระวังหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงจุดข้างนอกแล้ว
เราไม่ได้มีภาพภาพเลย
เดี๋ยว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  มี ไวไฟ ด้วย
เฮ้ยเพื่อนโทรศัพท์ติดต่อไวไฟดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไม่รู้รหัส <laughs> ไม่รู้รหัสนะ ไม่มีเหรียญห้าบาทใครไม่รู้ไม่เก็บนะ
ไม่เทียมหรอก
โอเคมีสายไฟนะครับ มีการโยงสายไฟนะครับเพื่อ
งามพระรามเก้า
ความสวยงาม ตอนนี้เราก็ออกมาสู่ข้างนอกแล้วนะฮะ
เหนื่อยไหมเพื่อน
ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยฟังจากเสียงกูก็รู้ ฮะ ใช่ ต้องใช่แหละ <laughs> มาขนาดนี้แล้ว เขายังมีคนก่อสร้างอารยธรรมต่อ มันยังไม่สุดใช่ไหม
ไปไป เหนื่อยเร็วสุด
โอ้ใจเย็น
ก็ใช่ ผมขึ้นไปฝั่งนู้นมันตรงนู้นฝั่งนู้นน่ะ
มันจะได้อ้อม
เอาเขาบุญทำเนาะ
เออรู้แล้วมุทำเขาจะไปตรงนู้นไหม
เอานะเราลง เราแค่ลงดันเจียน <laughs> กู กูไม่รู้จะพูดอะไรละ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้แค่มุดถ้ำมาออกมาเฉยนู่นอีกฝั่งนี้ตรงนู้น
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เออเลิศโอเค
โอเคไป เหนื่อยเหมือนเหนื่อยฟรีอ่ะ <laughs> เหมือนเหนื่อยฟรีอะทุกคน <laughs> เดี๋ยว
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้แน่
ไม่ได้ถอดเสื้อเลยนะไปเลย
โอเค
ถ่ายให้แน่
อ่าฮะ มีแต่หินนะ
มันมันใส่เสื้อมันร้อนมันอันนี้
อ่า
เหนื่อย
นี่ข้างนอกนะครับ
โอ้โหพญานาคหลุดออกมาออกออกมาจากตรงนี้นี่หว่า
บรรยากาศ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ชอบใจทัน
มันต้องไปมุดถ้ำตรงไหนอีกวะเนี่ย อ้าวหาย
ถาม ถามเจ๊เขาดู
นี่ไงทางขึ้นทางนี้ไง
อันนี้คือมุดถ้ำแล้วก็ออกตรงนี้ใช่ไหมครับ
อืมโอเค
เฮ้ย
อันนี้จะไปอ้อมมันไหม
แม่สาวคนนั้นหัวร้อนแล้วล่ะ
<laughs> คู่ผัวเมียตีกันแล้ว นึกว่าพามาผิดที่
ขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับ
โอเคครับ
รอเขาก่อน
รอ รอก่อน
อันนี้เรามา
เดี๋ยวเราจะไป dungeon อันที่สองกัน
อันนี้เราเข้าถ้ำเล่นๆกันอันนี้วอร์มร่างกาย
เขาเรียกว่าลง dungeon ฟาร์ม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 มอน
ลงทางนี้เพื่อน
เดี๋ยวมานั่งพักพักก่อน นั่งพักก่อน รอก่อน โอเค ก็เดี๋ยวเรารอสองคนนั้นมาก่อนนะครับ สองคนนั้นเขาถ่ายรูปกันอยู่
ขอโทรศัพท์หน่อยเพื่อน
โอเค ไป
เอ้ยเขารับจ้างถ่ายรูปด้วยนี่หว่าเพื่อน
อ่า ไม่เอาอะถ่ายเองอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอไป dungeon ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ ดูว่าคลิปนี้น่าจะเยอะเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราไปสกายวอล์ก อี พี หน้ากันแล้วกัน อี พี หน้าแล้วกันเนาะ เนาะ
อืม อี พี หน้ากันเลย
<laughs> เดี๋ยว อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไป บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบายขึ้นไปจุดสูงสุดเลย จังหวะนี้ โอ้โห ถึงแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห